ขออีก3 นาทีพี่
ครับผมครับ
คนเดียว ชื่อฟ้าลิขิต
ใช่ครับผมฟ้าลิขิต
ศิษย์หนุ่มน้อย
ใช่ครับผมครับ
คนนี้มวยพี่ตั้งแต่แรกไหม
ตอนแรกค่ายสุดบินหลายยิมก่อนแล้วเด็กเด็กหยุดมานานหยุดมานานแล้วผมไปเอามาทำใหม่ก็
ครับ
ต่อยมา9ไฟต์แพ้ไฟต์เดียว
ตอนก่อนมาเจอพี่นี่กระดูกมวยเขาเยอะไหมครับ
กระดูกเยอะตอนเด็กๆแต่พอมาอยู่กับผมคือตอนใหญ่แล้วตอนเด็กๆก็คือ
ครับ
เป็นยอดไอแอดไปต่อยแถวโรงเกลืออะไรแล้วด้วยต่อยเดิมพันอะไรแล้วด้วย
ลงเกลือที่
ที่ใกล้ๆปทุมแถวนั้นแถวโรงเกลือปทุมแถวนั้นครับผม
เว้นช่วงไปนานไหมพี่จากสดบิลาก่อนมาอยู่กับพี่หนุ่มน้อยเนี่ย
นานเว้นช่วงนานเพราะว่า
หายไปกี่ปีได้
มันติด ประมาณ4 ปีเพราะเด็กโควิดด้วยแล้วก็เด็กหยุดก่อนโควิดแล้วโควิดด้วยเด็กหยุดนะครับผม
แล้วพี่หนุ่มก็ไป เขาเรียกว่าซื้อสิทธิ์ไหม
ก็ผมขอเข้ามาก็ว่าค่ายสดบินยายิมอ่ะเหมือนกับในเครือของผมเองก็มวยค่ายบินยายิมตอนนี้มาซ้อมกับผมใช่ครับมาซ้อมกับผมหมด
พักพวกกัน ครับ แล้วก็มาอยู่กับพี่หนุ่มนี่9
ครับผม
ไฟต์
ก้าวไป
แพ้แค่
ไฟเดียว
ครั้งเดียวแพ้ใครพี่
แพ้เสือบอล เสือบอลบูมเด็กเซียนนั่นแหละ
ที่
ที่อตก
ครับ
วันนั้นชิงแชมป์
อ๋อตอนแรกเขาชกอตกก่อนเนาะอตกกี่ครั้งได้พี่
ใช่ อตกประมาณ
6 7
3-4 ครั้งไม่ ผมจัดที่ภูเก็ตแล้วก็จัดที่ลุมพินีแต่ลุมพินีเขาก็ต่อย3 ยกต่อยต่างชาติด้วยนะ
นะ
แล้วไปต่อยที่นู่นประมาณ 3-4 ครั้ง
9 ไฟต์หลังที่แพ้หนึ่งนี่คือว่ามีที่ลุมพินีพี่หนุ่มจัดด้วยที่อตกด้วยแล้วก็เพชรยินดีกี่ครั้งสองไหม
ใช่ ใช่ เป็นดี2 ครั้ง
สองครั้งก็ชนะทั้ง
ตั้ง2 ครั้ง
สองครั้ง
ชนะกุมารทองแล้วก็ชนะน้ำพุ2 ครั้งครับผม
ไว้หน้าเจอใครครับ
เจอกับช.5 พยัคฆ์สะเดาหวานอะไรเนี่ย ใช่ไหมผมไม่แน่ใจ
สะเดาทองสะเดาของพี่นุ้ยเหรอ
สะเดาทองสะเดาทองใช่ใช่นุ้ยสีมุมเมือง
แต่ว่าสะเดาทองเขาไปซ้อมช5ไม่แน่ใจ
ไม่สะนุ
ของพี่นุ้ยสี่มุมเมืองนะ
สะเดาทองนุ้ยมุมเมืองชนะนั่นแหละน่าจะใช่
เวทไหนพี่
108 ปอนด์ครับผมครับ
โอเคนะ
โอเคครับผมสอบเด็กแล้วไม่มีปัญหาครับผมครับ
กระดูกเราก็น่าจะไม่ ได้ขี้เหร่กว่ามั้ง
ไม่ได้กี่เฟแต่จะเป็น
แต่ชื่อเขาในกรุงเทพเข้ามาก่อน
เข้ามาก่อนแต่ก็ผมกลับมาแต่คือของเราไปชนะตัวดีๆเราชนะไอ้
เราเพิ่งกลับ
ยอดกุมารก็คือชนะไอ้น้ำพุก็ถือว่าผ่านนะ
น้ำพุ อาวุธเยอะนะพี่เนาะ
เอาเยอะเด็กเด็ก
รูปร่างดี
ดูมีอนาคตรูปร่างดีมีอนาคต
เมื่อก่อนมวยอะไรพี่มวยเข่าหรือฝีมือ
แต่ก่อนเป็นมวยเข่าแต่พอมาอยู่ที่ค่ายเราเสริมอาวุธ
อ๋อ
เสริมในค่ายส่วนมาก จะมีอาวุธ ทุกอย่างอ่ะทั้งหมัดทั้งอะไรแบบเนี้ยเพราะเราสอนฝรั่งด้วยแล้วก็คือฝรั่งมันก็มา
อืม
เสริมให้คนไทยด้วยไทยก็เสริมให้ฝรั่งด้วยมันผสมผสานกันไป
ครับ เริ่มก็ยอดไอแอดภาคใต้แล้วก็มีเข่าหลังๆก็มาเติมให้ครบเครื่อง
ครับผม ครับผมเป็นอาวุธเยอะเลยมีลูกถีบ
พี่หนุ่มขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ